ยำมะนาวกุ้งสดครับ อืม เปรี้ยว สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับกลับมาแล้วครับตามคำเรียกร้องครับยำมะนาวกุ้งสดครับมาแล้วแซ่บๆเลยวันนี้มีแบบว่ามะนาวมาทั้งตัวแบบนี้เลย <laughs> มะนาวมาทั้งลูกนะครับแล้วก็กุ้งวันนี้ได้กุ้งตัวเบลิ่มเลยนะทุกคนกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ยทุกคนดูสิใสๆล้างทำความสะอาดมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเรากินกันจวดๆเลยนะครับ วันนี้แบบว่าแซ่บมากทุกคนนะครับวันนี้มีหอมหอมแดงมาด้วยนะครับมันจะได้แบบว่ากรุบกรุบหวานหวานนิดนึงนะครับมาช่วยตัดความเปรี้ยว อือหือ อืม กุ้งหวานมาก อืม อร่อย น้ำยำทำออกให้ออกเค็มหวานนำหน่อยนะครับเพราะว่า เวลามาเจอความเปรี้ยวแล้วมันจะพอดี มะนาวทั้งลูกเลยไหมครับ อาจจะได้ยินเสียงเข็ดฟันอะไรอย่างเงี้ยสักนิดหนึ่งนะทุกคน คลุกฉ่ำๆหน่อยนะครับทุกคน กุ้งก็เอาฉ่ำๆไปเลย ยำมะนาวกุ้งสดครับ เอาอะไรก่อนครับ <laughs> กุ้งก่อนเลยครับ มะนาวทั้งลูกไปเลยครับ อืม เปรี้ยว อืม สะใจ อืม เปรี้ยวมาก <laughs> บีบมะนาวเลยครับ อ๋อ อ๋อ ฉ่ำๆเลยนะครับ อืม สะใจ สองชิ้นไปแล้ว ซดหอมแดงตาม ทุกคนครับกี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็นห่วงกี้ว่าเฮ้ยกินของสดกินของหมักดองหรือกินอาหารรสจัดๆมากๆอย่างเงี้ยครับแล้วกลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพครับกี้ก็เลยไปสรรหาพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มันจะช่วยเราได้นะครับกี้ก็เลยไปเจอตัวหนึ่งครับมันจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะครับของเสียออกจากร่างกายนะครับแล้วตื่นมานี่คือพุงยุบเลยนะครับก็คือตัวนี้เลยครับทุกคน alfachlorophyllplus นะครับเขาเป็นสารสกัดจากต้นอัลฟาฟานะครับผมสารสกัดตัวนี้ครับหนึ่งช้อนของเขาเนี่ยนะครับอ่าถ้าเราตักขึ้นมานะครับแล้วก็ผสมน้ำเนี่ยนะครับทุกคนผสมน้ำหกร้อยมิลลิลิตรนะครับก็ประมาณครึ่งลิตรนะเนาะเกินครึ่งลิตรมาหน่อยนึงนะครับมันจะได้สารสกัดที่มีความเข้มข้นมากอย่างกี้อะครับคือทานพวกนี้เป็นของหนักหรือว่าทานหนักๆมากๆอะครับสามารถที่จะแบบว่า กินได้โดยไม่ต้องไปผสมน้ำต่อแต่ถ้าเกิดว่าใครธาตุเบาหรือกินอาจจะไม่ได้หนักมากอย่างเงี้ยครับก็สามารถเอาไปผสมละลายเจือจางในน้ำเปล่านะครับได้ถึงสิบขวดเลยนะครับทุกคนเนี่ยมันก็จะได้เป็นแบบว่าน้ำสีเขียวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะทุกคนละลายง่ายมากเลยอะครับอืม เนี่ยกี้ไปกินเป็นประจำนะครับผมได้ประมาณสักสองสัปดาห์แล้วแหละทุกคนเออมันก็ทำให้แบบว่าการขับถ่ายของเราดีขึ้นนะครับเมื่อการขับถ่ายของเราดีขึ้นใช่ไหมเหมือนร่างกายเรามันสะอาดนะครับทุกคนเมื่อร่างกายสะอาดปุ๊บมันก็จะส่งผลถึงพวกผิวพรรณต่างๆนะครับก็จะช่วยแบบว่าเปล่งปลั่งมากขึ้นนะครับรวมถึงถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากนะครับกลิ่นตัวตัวนี้เขาก็ช่วยได้นะครับผม alfachlorophyllplus นะครับมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะทุกคน ไม่มีกลิ่นเลยครับอืม จริงๆมันช่วยพวกของการแสบไส้อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับเวลาที่กี้ถ่ายคลิปเสร็จเผ็ดๆใช่ไหมกี้ก็จะกลับไปกินนะครับคือแรกๆอะกินเพื่อขับถ่ายของเสียจากร่างกายแต่ว่าเฮ้ยพอกินไปเรื่อยรู้สึกว่าอาการแสบไส้หรือว่าอาการแบบว่ากรดไหลย้อนที่เราเคยมีหลังจากที่การทานของแบบว่ารสจัดๆมากๆอย่างเงี้ยครับมันก็หายไปด้วยนะครับ อืมไม่มีกลิ่นอย่างที่บอก อืม ทานง่ายครับไม่มีกลิ่นครับรสชาติเหมือนกับทานน้ำเปล่าเลยนะครับทุกคนอืม ยังช่วยให้แบบว่า เนี่ยคลายความเผ็ดเวลาที่เราทานของเผ็ดๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับหนึ่งกระปุกของเขาแบบนี้นะครับผมราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับซื้อสองแถมหนึ่งแล้วก็แถมตัวพกพาด้วยนะครับเวลาที่เราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปที่อื่นๆเราก็จะได้ชงดื่มได้เลยนะครับอ่ามีขายใน Shopee Lazada นะครับแล้วก็ร้านขายยาในโลตัส บิ๊กซี แล้วก็ร้านขายยาทั่วไปคือแสดงว่าครับผมเขาอ่ะคือดีมากๆเลยนะครับที่สามารถเข้าร้านขายยาได้แสดงว่าได้มาตรฐานมากๆนะครับยังไงกี้ให้ช่องทางในการสั่งซื้อไว้ตรงนี้แล้วก็มี Line แอดของเขาด้วยนะครับในเนกี้ซื้อมาสามกระปุกแบบนี้ครับอ่าในราคาก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคูณสองแล้วก็ได้แถมมาหนึ่งอันแล้วก็มีตัวพกพาด้วยนะครับเนี่ยดีมากเลยนะครับกี้กินแบบว่าไม่มีผักเลยนะครับก็ต้องเติมพวกสารสกัดจากผักตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าหนึ่งช้อนของเขาอะครับเท่าเทียบเท่ากับตัวผักสิบกิโลเลยนะครับก็เลยแบบว่านี่แหละทุกคนนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับกี้ก็ดูแลตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะฮะไปกินต่อเลยนะครับ อืม กุ้งเนี่ย เราล้างทำความสะอาดดีแล้วก็จริงครับแต่มันยังเป็นกุ้งสดอยู่อืม มันก็ไม่ดีหรอกแต่มันอร่อย <laughs> เสียงเข็ดฟัน ใหญ่มากเลย น้ำกระเด็น อ่ะ เปรี้ยวมาก อืม อืม เม็ดมะนาว <laughs> กุ้งก็ตัวใหญ่ มะนาวก็ลูกใหญ่ มะนาวก็แพงแพง เผ็ด มันช่วยแก้เผ็ดได้ด้วยนะครับทำให้แบบว่าไม่แสบไส้มากเวลาที่เราหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตกินกุ้งรัวๆนะครับ มะนาวแบบว่า เปรี้ยวมากอ่ะ มะนาวอ่ะเนาะไม่เปรี้ยวก็ไม่ใช่มะนาวเนาะ อืม เสียงเข็ดฟัน ตรงนี้เลย แบบนี้เลยครับ เหมือนทุกทีเรากินเป็นแซนด์วิชมะนาว อืมไปครับ มะนาววันนี้ ออกขมหน่อย สงสัยล้างเกลือแบบรอบเดียว แต่กุ้งตัวใหญ่มากเลยวันนี้ เดี๋ยวเอากุ้งก่อนนะครับ แล้วตามด้วยมะนาว กุ้งตัวใหญ่อย่างเนี้ย ไหลไหลไหล ตัวใหญ่เต็มปากเลย กินมะนาวต่อไม่ได้อะ ถ้าไม่กลืนกุ้งก่อน โอ้โห อืม อืม อ่ะ อ่ะ เปรี้ยวมากเลยอ่ะ มันไม่ได้จริงๆ มะนาวขมวันนี้ ก่อนหน้านี้มีคนถามกี้เยอะว่า พี่มะนาวพี่ไม่ขมหรอ สองสามรอบที่ทำผ่านมามันไม่ขมครับวันนี้ขมมาก เห็นไหมครับทานง่ายทุกคนทานได้เหมือนน้ำเปล่าเลยครับไอตัว alfachlorophyllplus ตัวนี้นะครับผมยังไงไปลองหามาลองทานกันได้นะครับเดี๋ยวกี้ให้ช่องทางในการสั่งซื้อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับมันดีจริงๆทุกคนกี้ทานมา สองสาม อาทิตย์เนี่ยคือเห็นผลชัดเจนเลยว่าตื่นเช้ามานี่คือขับถ่ายดีมากมันพุงยุบนะครับแล้วก็มันก็จะช่วยในเรื่องของอื่นๆด้วยเนาะผิวพรรณเปล่งปลั่งกินปลากินตัวนี่คือลดลงนะครับอืมไม่แพงด้วยครับทุกคนหนึ่งกระปุกสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับซื้อสองแถมอีกหนึ่งได้เป็นสามแล้วก็แถมพกพาอีกด้วยนะครับคุ้มนะครับทุกคนไปหามาทานกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับมะนาวขมเป็นสักนิดนึงแต่กุ้งและก็ยำอร่อยมากครับทุกคนลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับ